ครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับอย่ามองข้ามไม่ได้เลยนะครับเพราะสมัยก่อน งานเข้าเลยนะครับ สมัยก่อนผมทำบ่อยมาก ทำมาจนชิน ชินมาแล้วจนเข็ดเลยครับจนรู้ว่าอ้าว มันเสียเวลานี่ว่าเงินจะเข้ากระเป๋าอยู่แท้ๆ เกลียวน็อตดันมาลูดกำลังจะส่งงานพอดี ซ่อมอย่างอื่นเสร็จหมด ดันมาเผลอเลยเอาไอ้ตัวนี้เข้าไม่ถูกทิศถูกทาง ปรากฏว่าเกลียวลูดนะครับเกลียวลูดทีนี้งานเข้าแล้ว <coughs> ส่งงานไม่ได้แล้ว ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับหลังจากที่เรา <coughs> ซ่อมบำรุงตรงนั้นตรงนี้เสร็จ เราอาจจะได้ถอดได้ทำมันนะครับทีนี้ใส่เกลียวน็อตไม่ถูกทิศถูกทางมันนะครับด้วยความรีบร้อนอยากจะไปเก็บเอาเงินนะครับ <laughs> ขันน็อตตัวนี้เข้าผิดที่ผิดทาง ปรากฏว่า เกลียวมันลูดครับ <coughs> พอเกลียวมันลูดก็ส่งงานไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ ผมเจอมาบ่อยมากนะครับสมัยก่อนนะครับโอ้โห เหงื่อไหลใครย้อยกับมันได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องมือใหม่ต้องระมัดระวัง เหมือนกันนะครับไอ้ตัวนี้นะครับถึงมันจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเอาน็อตเข้าใส่นะครับถ้าเราได้ถอดหรือได้ แกะมันออกมานะครับเพื่อที่จะ มาเช็คมาซ่อมนะครับทีนี้ตอนที่เราเอาเข้าไปนะครับต้องสังเกตดูให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้นะครับ เพราะไอ้พวกนี้ครับมันเป็นอลูมิเนียมนะครับเนี่ยครับมันไม่แข็งเหมือนเหล็กนะครับ น็อตของมันจะเป็นเหล็กทีนี้ถ้าเราจะเอาใส่นะครับต้องใส่พยายามใส่ให้ตรงๆนะครับตรงๆเลยนะครับ ถ้าเราหมุนไป 3-4 รอบรู้สึกมันฝืดมันเหนียวมันหนืดมือแสดงว่ามันปีนเกลียวเลยนะครับ พอมันปีนเกลียวแล้วนะครับอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนหมุนเข้าไปนะครับต้องถอดออกมาใหม่นะครับ เราต้องถอดออกมาใหม่ทีนี้เราก็ต้องเอาใส่เข้าไปใหม่นะครับหาร่องหางจังหวะมันดีๆนะครับเนี่ยจังหวะมันนะครับ ถ้ามันได้จังหวะมันดีๆมันก็จะไม่หนืดไม่เหนียวนะครับทีนี้หลังจากที่มันได้จังหวะมันดีแล้วก็หมุนเข้านะครับพอหมุนเข้าอย่าไปอัดมันแรงนะครับอัดมันแรงไม่ได้ครับเราต้องทำให้พอดีให้มันหนืดมือนะครับหลังจากที่มันหนืดมือมั่นใจว่าพอดีละไม่ทำให้เกลียวตัวนี้รูดนะครับแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ครับแหวนตัวนี้ครับเข้าไปรัดการรัดก็รัดให้มันพอดีหนืดมือนะครับอย่าไปรุนแรงเกินไปเพราะว่า ถ้าเกลียวตัวนี้รูดนะครับเราเอาตัวนี้อัดเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปปุ๊บ <coughs> มันดึงตัวนี้ออกมาเลยครับมันจะดึงน็อตออกมาเลยนะครับ ทำให้เกลียวตัวนี้รูดไปอีกครับงานเข้าอีกแล้วครับเนี่ยครับโอ้โห กำลังจะส่งงานพอดีเลย ไม่น่าพลาดเลยเนี่ย เพราะว่า <coughs> มีพี่น้องมือใหม่อย่างน้อย พลาดมาเยอะเหมือนกันนะครับอ้าวนี่นะครับ ทำเกลียวพวกนี้ครับพวกนี้ครับลูดเพราะว่า ด้วยความรีบร้อนหรือความไม่ระมัดระวังของเรานะครับ <coughs> มันเลยทำให้ เราเสียเวลาเลยนะครับงานเข้าทันทีนะครับทีนี้ ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้นะครับ ให้พี่น้องมือใหม่ต้องพยายามสังเกตดูให้ดีนะครับตอนถอดนะครับตอนถอด หรือตอนเข้านะครับแต่ตอนเข้าจะสำคัญกว่านะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาเข้าอย่างที่ผมว่านะครับ ค่อยๆหมุนเข้า หมุนไป 3-4 รอบอ้าวเข้าไม่ได้แล้วหนืดมือแล้วเหนียวแล้ว ถ้าเรายังดันหมุนเข้าไปนะครับเรายัง คิดว่ามันจะเข้าได้ หมุนเข้าไปอีกปุ๊บไอ้เกลียวตัวนี้ลูดเลยครับตัวนี้ครับลูดเลยนะครับ และจังหวะอีกรอบหนึ่งถ้าเราใส่ไม่ดีหรือว่า ได้มาแกะมาถอดมาอีกทีนะครับหลังจากที่ถอดออกมาแล้วนะครับ เอากลับเข้าไปใหม่ปรากฏว่าไอ้นี่ลูดไปแล้วนะครับ ปะโธ่ อุตส่าห์จะไปเก็บเงินมันแท้ๆเนี่ยเงินจะเข้ากระเป๋าอยู่มันล่อเกลียวดันมาลูดนะครับเพราะฉะนั้น เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับพี่น้องมือใหม่อย่าไปมองข้ามเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่า <coughs> มันทำให้ เราเสียเวลาเสียแน่นอนครับเผลอๆเราต้องได้ไปซื้ออันนี้มาใหม่อีก ทั้งที่ <coughs> มันยังดีอยู่แต่เราทำพลาดนะครับการทำพลาดก็คืออย่างที่ผมว่าเนี่ยครับ ใส่น็อตไม่ตรงรูนะครับใส่น็อตไม่ตรงรูบางครั้งมันเอียง มันไม่ตรงรูแล้วก็พยายามจะหมุนมันเข้านะครับ วิธีสังเกตก็คือถ้าเราหมุนเข้าไปแล้ว 3-4 รอบถ้ามันเหนียวมันหนืดมือมันเข้ายาก ให้ถอดออกมาใหม่นะครับถอดออกมาใหม่นะครับทีนี้ก็ใส่ให้มันตรงๆถ้ามันตรงร่องของมันดีนะครับตรงเกลียวของมันดีปุ๊บมันจะลื่นไหลเข้าไปเลยครับจนกว่าด้านในของมัน จะไปดันนะครับด้านในของมันจะไปดัน หลังจากที่มันดันแล้วแล้วก็หมุนให้พอดีให้มันหนืดมือพอแล้วนะครับอย่าไปอัดจนมือสั่น งี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวอันนี้รูดเลยนะครับ และไอตัวเกลียวล็อกนี่ก็เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ไอตัวในเนี่ยครับ มันดันได้ขนาดเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็หมุนไอตัวนี้ครับไอตัวล็อกนะครับเข้านะครับ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ บางครั้งไอตัวนี้กับไอตัวนี้ยังดีอยู่แต่เราขันไอตัวนี้ครับหมุนแน่นเกินไปนะครับอัดมาจนมือโอ้ เอาจนมือสั่นเลยนะครับ ไอตัวนี้ครับมันจะหลุดออกมาเลยครับไอตัวนี้มันจะหลุดออกมามันพาเกลียวด้านในหลุดออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งไอตัวนี้และไอตัวนี้ครับหมุนให้พอดีหนืดมืออย่าไป อัดมันแรงนะครับ เอาละครับอันนี้ครับอย่าไปมองข้ามไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็เลย เอามาเตือนพี่น้องมือใหม่ว่าต้องระมัดระวังครับเพราะว่างานเข้าได้ทันทีเลยพวกนี้ครับเพราะว่า <laughs> มันเป็นเนียมแข็งนะครับ มีพี่น้องหลายท่าน ทำพลาดมาแล้วเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเกลียวน็อตพวกนี้นะครับ บางครั้ง โอ้โห อุตส่าห์ทำมาตั้งทั้งวันเลยนะเนี่ย มาพลาดตรงนี้นิดเดียวเองนะครับ แค่นี้ก็มีปัญหาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องทำอย่างที่ผมทำเนี่ยครับ เพราะว่า ผมเคยเจอมาบ่อยครับตัวเนี้ย สมัยก่อนอะด้วยความใจร้อนนะครับ อยากทำให้มันเสร็จ ทีนี้ มันดูตาม้าตาเรือเลยครับ อัดเข้าไปอัดเข้าไปปรากฏว่า <laughs> เกลียวน็อตนี่หลุดหมด <laughs> หาไหนไม่ได้ไหนนะครับ ต้องไปซื้อมาใหม่ครับครับ เสียเวลาและเสียเงินด้วยนะครับแทนที่ถ้าเราระมัดระวังตรงนี้แค่นิดเดียวเองเราก็ไปรับเงินมาแล้วนะครับ แต่ว่า แทนที่จะได้เงินเต็มจำนวน เราต้องเสียเวลาไปซื้ออันนี้มาอีก <laughs> เอาละครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ เหตุ การเล็กน้อยๆเหล่านี้มันสามารถทำให้เรา เสียเวลาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าให้มันเสียเวลาเลยแค่เราระมัดระวังนิดเดียวเองนะครับเอาละครับ ขอบคุณมากมายนะครับพี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับกราบขอบพระคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ